ยังวันศุกร์
สบายดีเด้อพี่น้องทุกคนเด้อ
สบายด
สบายีดี
พี่น้อง
พี่น้อง
แม่เฒ่า
แม่เฒ่าเฮา
น้อย สบายดีพี่น้องสัพพเนียนหนังสือเด้อพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่า
เบิ่งให้แม่นะลูก
ผู้เฒ่า
มื้อนี้กับเพิ่นมีข่าวดีเด้อทั้งสาวหมวยทั้งคุณยายเด้อพี่น้องเด้อ
จักเส้นนะ เออทางไฮคิวป้อม
นี่ทั้งให้คิวพร้อมแล้วก็เด็กๆทุกคนเลย
สบายดีป้าแพทเด้อลูก สบายดีป้าแพท
ที่เอื้อยหักจากอเมริกาเอื้อยแพทเพิ่นส่งเงินมาให้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อซื้อ โต๊ะไปสั่งเรียบร้อยแล้วเพิ่นซื้อโต๊ะให้มาเป็นของขวัญเฮือนแม่น้อยเพิ่นว่าแล้วก็ให้เงินอีก100เหรียญซื้อโต๊ะนะ150 เหรียญแล้วก็ให้ยายเนี่ย50 เหรียญแล้วก็ให้สาวหมวยซอยค่าห้อง
50 เหรียญ 50 เหรียญ ซอยค่าห้องค่าเฮือนพี่น้อง 100 เหรียญ
เช่าเพิ่น 100 เหรียญแล้วก็ให้น้องให้คิว 5 ดอน
5 ดอน
นางนัดได้10ดอนแล้วก็นางลุงได้5ดอนเท่าเมฆได้5ดอนนางทองได้5ดอนแล้วก็น้อง
อืม น้องต้นหอม
น้องต้นหอมก็ได้5ดอนเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบใจเด้
ขอบใจไอ้แพทหลายๆเด้อเอื้อยเด้อขอให้เอื้อย
อ ป้าแพทเอ้ย
มีสุขภาพแข็งแรง
แข็ง
อ้าว
ร่ำรวยเงิน
แห้ง
อยู่ดีมีแห้งเด้
ทองเด้อเอื้อยเด้ อ
อ
ให้เอ้ยอยู่ดีมีแห้งเฮงๆรวยๆกว่า
อ้าว เออ
ให้ยายอวยพรเพิ่นก่อนเนาะให้ยาย
เก่าเด้อเอ้ยเด้อ แม่น
เอา
อวยพรเพิ่นนะยาย
ได้หลายกว่าเก่าเด้อลูกเด้อให้ได้หลายกว่าเก่าเด้อ ให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้
สุขภาพแข็งแรงเอ้ย
อลูกเอ้ยสุขภาพแข็งแรงเด้อ
สำคัญกับสุขภาพและคนเฮาเนาะ
แม่น
สุขภาพดีแล้วก็หาเงินหาคำก็คล่องแคล่วคนเฮาพี่น้องเอ้ย
นั่น แม่นแม่นแม่น
ถ้าว่าสุขภาพดีเนาะ
แม่นสำคัญนำสุขภาพเนาะ
นี่แหละเอื้อยเอ้ยขอบมกขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อเอื้อยเด้อฮักแพง
ขอบใจเด้อเอ้ยเด้อขอบใจหลายๆแพท
ขอบใจให้เจ้ามันเจ้ายืนเด้อลูกเด้อให้มันให้ยืนเด้อลูกเด้อ
ขอบใจที่เมตตาฮักแพง
ขอบใจป้าแพทไว้ไอให้คิวขอบใจเด้อป้าแพทเด้อซื้อ
เออ
เน่ให้คิวขอบใจกัน
ฝากซื้อให้อันฝากเงินซื้อให้แพมเพิร์สเด้อนี่นะ
ยิ้มไปใส่กล้องเลยลูก เคยดึงขึ้นเลย
ถูถูแล้ว
โอ
โทษเขา คน้นี้
ถู
เอาทุกญาเนาะ
ให้คิวทุญาดูให้คิวลูกอ่ะ
ทุกญาป้าแพทเด้อลูกทุกญาป้าแพทก่อน
ให้คิวทุญาทู
ทุกญาก่อนทุกญาก่อนขอบใจเด้อป้าแพท
อันนี้
ป้าแพทเอ้ย
5 ดอนกับผู้ที่จุ๊บแพมเพิร์สป้าแพทเอ้ย
แม่นได้เนาะ
ผู้ที่จุ๊บแพมเพิร์สว้าเพิ่นจืม
เพิ่นก็ซอยค่าห้องเซาหมวยพี่น้องเอ้ย
แม่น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 ขอบใจเด้อเอ้ยเด้อให้เอ้ยสุขภาพแข็ง
เพิ่นซอยค่าห้องจ้า เพิ่นสิให้ก่อน ให้คุณยายแล้วก็ให้น้องเมฆ อันหอมอยู่อยู่บ่ข้าวหอมอยู่บ่
บ่อยู่
บ่หอม
ต้นหอมมากินดองมากินดองเออ
บ่เห็นกะเจ้า กินดองดองไผ
ดองลูกอัน นั้นแหละคอยเออ
นั่นมานับให้แม่หน่อย
ฮะแล้วเอาลูกแล้วเอาเมียเลย
เอาเมียเลยเฮียนไฟผ้า
ป้า ฮะ
เฮียนไฟผ้าวะ
6
เอ้าคือว่าหากะใหญ่เลยนะ
7 8 9 10คัดไว้1 ล้านนะ
อืม
1 2 3 4 5 บัดนี้ ใบ
ໃບກູດ ມ້ຽນໃຫ້ຄ່າໂຕະ. ໂອ້
ນັບ
ໂອ້ ໂດຍ ເອົາພໍ່ເສັງອຸ້ມລູກນະ ອຸ້ມໃຫ້ແດ່ບາດໜຶ່ງ.
ໂອ້ ໂອ້
ເອົາເວີຍ
ໂອ້ ຢຽບໄປແລ້ວໂອ້
ຢຽບໄປເບິດແລ້ວ ເອົາ
ປາໂທ້ ຢຽບໄປໝົດແລ້ວໂອ້
ຢຽບໄປໝົດແລ້ວ ຢຽບໄປໝົດແລ້ວ ຢຽບໄປເບິດແລ້ວ. ເວົ້າເປັນໄວແດ່ເດີລູກເດີ. ໂອເຄກ່ອນ ໂອເຄກ່ອນຄິວ. ໂອ້ ບໍ່ໂອເຄຊ້ຳ.
ສອງ ສາມ ເດີ ໃຫ້ແມ່ກ່ອນເດີ. ແມ່ນີ້ 50 ອັນດອນກັບລ້ານ ອັນ 1,150,000.
ເອີ
ໃຫ້ລາວ 1,100,000 ອັນນັ້ນເລີຍ 1,100,000 ອັນນັ້ນ 1,200,000 ເລີຍ. ອັນນັ້ນນັບໃນສະໝວຍ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ໂອ້ ໃບໃໝ່ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 11 12 ອັນນີ້ຂອງຄຸນຍາຍ 50 ຫຼຽນ. ເອົາ ເງິນລົງມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວານນີ້ເງິນຂຶ້ນເດີ ແມ່ນ ມື້ວານນີ້ຂຶ້ນ 1,200,000 ນະ. ຂອງແມ່ເຖົ້າ ໄອ້ແພັດໃຫ້ແມ່ນະໄປກວດ ເພິ່ນເຫັນ ເພິ່ນເບິ່ງຄລິບເດ້ວ່າຂ້ອຍໄປບີບໄປນວດແມ່ເຖົ້ານະ ບໍ່ສະບາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນເລີຍວ່າໃຫ້ແມ່ເຖົ້າເດີ ແມ່ເຖົ້າໄປກວດໄປຫຍັງ ບໍ່ຂອດແລ້ວກໍໄດ້ມັນເສຍ. ເອີ
ລ້ານໜຶ່ງ
ເງິນມີແຕ່ໃບໃໝ່ໆ
ເດ້ 1,200,000 ເດີແມ່
ເງິນໃໝ່
ເດ້ ເງິນລູກສາວເຈົ້າເດີ ເງິນປ້າແພັດເດີ ນີ້ເດີ ປ້າແພັດເອີຍ. ໃຫ້ລາວຮັ່ງລາວມີກວ່າເກົ່າເນາະ.
ໃຫ້ລາວຮັ່ງລາວມີກວ່າເກົ່າ.
ແມ່ນວ່າລາວດີ
ເອີ ໃຫ້ຄູ່ຄົນແຫຼະ.
ອັນນີ້ຮະ 100 ຫຼຽນຂອງສະໝວຍ ອັນນີ້ເອົາ ປ້າ ຄືວ່າຫຼາຍເດີ ເງິນກີບເອື້ອຍເອີຍ.
ໄດ້ແລ້ວເດີເງິນນະ ຂອບມົກຂອບໃຈປ້າແພັດຫຼາຍໆ ເອົາ ໃຫ້ເຮັງໆ ລວຍໆ
ອັນນັ້ນ ດຽວເດັກໆ ຊິເອົາໄປໃຫ້ອັນນັ້ນເດີ ໃຫ້ນາງອົດ ດຽວຊິເອົາໄປໃຫ້ລາວ 200,000 ກັບ 30,000 ເນາະ ຂອງນາງອົດເນາະ. ເອີ ດຽວເອົາໄປໃຫ້ລາວ ດຽວໃຫ້
ເງິນໃຫ້ນາຍຄິວ 5 ດອນ.
ເອີ 5 ດອນຂອງໄອຄິວ ເອົາ ເອົາ
ເງິນແພມ ເງິນເຖົ້າໄອຄິວ
ເອົາມາ ມາ ມາ ໂດຍຢູ່ລົດ ເອົາກະແຈມາສົ່ງ.
ໂອ້ຍ ເຖົ້າໄອຄິວໄດ້
120,000 ເລີຍເດີ ໄອຄິວເດີ
120,000 ເລີຍໄອຄິວ. ຜູ້ນີ້ໄດ້ອັນແພມເພີດ.
ເອີ ໄອຄິວ 5 ດອນໄດ້ລືມເດ້. ອັນນີ້ກໍຂອງນາງນັດ ນາງທອງ ນາງຕົ້ນຫອມ. ນາງນັດເພິ່ນນີ້ເລີຍ ນາງນັດ.
ມາເລີຍເດີ.
ຕົ້ນຫອມເນາະ ອັນນີ້ແຫຼະ
ໄຫຼເລີຍໄດ້ມັນຫະ
ຕົ້ນຫອມ. ເພິ່ນຍັງຖາມຢູ່ ປ້າແພັດຖາມຫາເຮົາຢູ່ບໍ່ ເພິ່ນມາແລ້ວກັນ ມາຖາມ ມາຖາມເຮົາ.
ໄອຄິວເດ້ ໄອຄິວຍັງເວົ້າບໍ່ເປັນ.
ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ໄອຄິວເດ້ຈ້າ
ໄອຄິວເວົ້າເປັນແຮງຂະໜາດ ມາເຂົ້າກ້ອງມາລູກຫຼ້າ.
ເອີ
ເອີ ປ້າ
ໂອ້ ປ້າ
ເຂົ້າກ້ອງ ມາເຂົ້າກ້ອງກ່ອນ.
ສາວ ໂອ້ ຂອງ
ເງິນໃຫ້ໄອຄິວເດີ ປ້າແພັດເອີຍ ອັນນີ້
ນ້ອງ ອັນນ່າ ເຫຼືອແຕ່ຂອງນ້ອງລຸງນ້ອງເມກ ອັນນ່າ ດຽວເອົາໄປໃຫ້ເຂົາເດີ. ອັນນີ້ຫາຂອງນ້ອງນາ ມາ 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 ມາຂອບໃຈປ້າ ມາ ມາຂອບ
ມາ ອຸ້ຍ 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 ອຸ້ຍ
ໃຈເດີ.
ນັ່ງນີ້ ນັ່ງນີ້ ເອີ
ເອົາແຊບກົ້ນເຮົາວ່າ
ບໍ່ ເຮົາເສັດແລ້ວ.
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ถ่ายเจ้าผู้เรียกผู้
เออ ป้า
ขอบใจป้าแพทหลายๆ เด้อ ขอให้ป้าแพทสุขภาพแข็งแฮง อยู่ดีมีแฮง
ขอบใจ
สุขภาพแข็งแฮง ร่ำรวย เอื้อยแพทเอ้ย
รวย
ขอบใจเอื้อยหลายๆ ที่ฮักที่แพงเนาะ
เออ
หาคนฮักคนแพงก็ยากเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ แม่นเด้
ให้มั่นให้ยืนเด้อลูกเด้อ
หาคนฮักคนแพงก็ยากได้
ก็ดีแหละ
ทอง ทอง ขึ้นมาทอง ทอง
เอาเงินทอง
มาไวๆ มาขอบใจลาวก่อนนี่มา
มาขอบใจป้าเพชร แม่นางทอง
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งกล้องของยืนค่ะ
เอากระจกอะไรเนาะ
จบเรือเต็ดนี่
ครับ อะไร ยังสิมาอีกได้มีผู้
มาแล้วสิแกงหน่อไม้แซ่บๆ ให้กิน
พาไปซื้อเครื่องเกิดเลย
มาแล้วสิแกงหน่อไม้แซ่บๆ ให้กิน มาแล้ว
แม่นเล่า
เออ แกงหน่อไม้
ป้าเพชรมาได้สิมา
เออ เราสิมาเด้ เฮาก็อันนั้น เราสิให้ซื้องัว
ปากมันเป็นอยู่
ขอบใจป้าแพทหลายๆ เด้อจ้า ขอให้ป้าแพทมีสุขภาพแข็งแรง
ซื้องัว
ร่ำรวยเงินทองเด้อจ้าป้าแพท
เรามา เออ ซื้องัว เฮ็ดชิ้นจ้ำชิ้น
เฮ็ดชิ้นจ้ำเนาะ ให้เรากิน
เอา เอา เอา
แกงหน่อไม้
สิเอาไปให้อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ น้องเมฆ น้องลุงเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เงินนางอ้นนี่เด้อ เอาเงินมาให้ก็เด้อพี่น้องเด้อ ให้น้องเมฆกับน้องลุง ฮะ อยู่ในห้องแอร์สะออนเด้ มีห้องแอร์นอนเย็นๆ เอา <laughs> จะน่าดิ สิไปใส่กระดาษนะ <laughs> อะไร นอนสุภาพอยู่บ่นี่ เออ สุภาพเรียบร้อยอยู่ เห็นว่าก็ได้ เมฆหลับบ่ โอ้ย เย็นมีแฮงเด้
นอนอยู่กับ
คือสิบ่ตายเย็น
เฮ้ย สะออนเด้
เด้อ สามคนเฮา อ่านนะของ
สบายดี
หลับพี่น้องเอ้ย โอ้ เย็นน่ะนี่เนาะ
เย็นมีแฮงเด้
รุ่นได้นี่อ้น หมื่นปลายบ่อันนี้บ่ แอร์นี่ฮะ
รุ่นนี้
โอ้ย นางนัดเพิ่นก็อยากเฮ็ดห้องแล้ว ทาสีแล้ว แล้วก็สิเฮ็ดเพดานห้องเดียวหาก่อนว่า
รุ่นนี้ถืกกว่าหมู่
เออ สิเอารุ่นนี้แล้วก็เย็นคือกัน มิซูบิชิแม่นบ่นี่
ห้องข่อย 14,000
เบอร์ 5
ห้องอีแม่ 13,500
และนี่เด้
12,000
12,000 ก็พอแล้วเนาะ แหละ เย็นน่ะเลยพี่น้องเอ้ย เออ
เย็นมีแฮงเนาะ
มีแฮงหยดโยด เอาเงินให้นางอ้นก่อน
เมื่อยเด้
กินเอาก็ได้
ได้บ่
เออ อีน้อยกะ
เออ เฮ็ดได้เด้อ
เออ เอามาเด้อ สัตว์สิโตเด้อ
เอาลงหมูก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ยักษ์ 30,000
เออ
น้อย ได้แล้วเนาะ นี่มันเป็นขีดตัวนี้เนาะ 2 ขีด
ได้ 2 ขีดนะ ได้
พาไปหน่อยเด้อ งานเวียด
เออ นะ สิพาไปถามดอก
เออ เขาเจ้าให้ดาวแบบใด อันนั้น อันเครื่องปั่นน้ำอ้อยนะ
6-7 พันบาทผู้ใด
เข้าใจ 6-7 พันกับ 6-7 พันของดาว แต่ว่าเฮาอยากถามเขาว่าถอกก่อนเท่าใด พวกมีเงินป้าเพชรเอาให้นี่นะ
เออ
ให้เขาก่อนจักพันนะ 5-6 แสนหั้นนะ เดี๋ยว สิเอาไปขายน้ำอยู่หน้าเฮือน พอได้เก็บ 5 เก็บ 10
อ้อยปั่นเนาะ ขายน้ำอ้อยปั่นเนาะ
แม่น
FC ให้ชุดก่อนนะ 1,100 ก็เอาลงนี่แล้ว
เอาลงเลย โอ้ หมูตัวนี้หลายได้จ้ะ หมูตัวนี้ ท้องพุ่งได้จ้ะ
หมูตุ้ย
หมูตุ้ยได้ หมูตัวนี้ได้ เบิ่ง หมูตุ้ย
อันนี้อันแม่ยักไว้ให้ค่าขนมเพิ่นนะ 30,000
น้องเมฆพร้อม น้องลูกกับน้องเมฆโฮมกันเลยเห็นบ่ สองไอ้น้องเขาบัด
1,100 แล้วก็เอาลงให้เขา ຄັນແມ່ ຄັນບໍ່ເອົາລົງນີ້ກໍແມ່ໃຊ້ເບິດອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ.
ເລື່ອງຂອງເລື່ອງເນາະ ເອົາລົງໄວ້ກໍຊິລະໄຄ
ເອົາລົງໄວ້ແລ້ວກໍມັນເອົາບໍ່ໄດ້ວ່າຊິຊະ.
ມີແຕ່ໂຮມມັນລົ້ນນັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງທຸບເນາະ.
ລຸງເອີຍ ວ່າແມ່ຢາກທຸບໝູເຈົ້າເດ້. ໂອ້ ຢ່າໄດ້ແມ່ ໂອ້ ຢ່າໄດ້ວ່າຊັ້ນ. ຈະທຸບໝູເຮົາໄດ້.
ຈັກເດືອນລະ?
ຮະ?
ຈັກເດືອນລະ?
ໂອ້ຍ ຫາກະໂຮມ ຫາກະຊື້ມາໃຫ້ເພິ່ນ ໝູກໍບ້ຽວໆ ແລ້ວບໍ່ງາມ.
ເດ້ ນາງອ້ນພາໄປກໍໄດ້. ໄປໃສ? ໄປຖາມອັນນັ້ນ ເຄື່ອງປັ່ນນ້ຳອ້ອຍ.
ຮ້ານຫວຽດນີ້ນະ ຢາກດາວເອົາມາຂາຍໃຫ້ ເຂົາໃຫ້ດາວຢູ່ບໍ່ລະ?
ບໍ່ຈັກນະ ເຮົາຍັງບໍ່ເຄີຍຖາມ.
ຮ້ານຫວຽດ.
ເອີ
ຫວຽດໃສ່
ນີ້
ເອົາຫວຽດເຊໂນເຮົານີ້ ຮັກໃຜກະດາວໄດ້ຢູ່ເຊໂນ
ຫະ. ເສີມສວຍເຮົາເຮັດສີຜົມນັ້ນເດ້.
ໃຜກະດາວໄດ້ແຫຼະ ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ດາວເບິດ.
ເອີ ເຫັນຢູ່ ເຫັນລະຕັ້ງໄວ້ຫຼາຍໆ.
ເອີ ຫຼາຍ ມີອັນແບບນ້ອຍແບບ
ເອີ ຢາກໄດ້ແບບນ້ອຍຫັ້ນ ເຮົາແບບວ່າເຮົາເງິນເຮົາບໍ່ຫຼາຍຫັ້ນນະ ກໍມັນສະບາຍ ມັນບໍ່ໜັກ. ຢາກດາວເນາະ ມັນຈຶ່ງພໍໄດ້ຂາຍ ເຮົາກໍເອົາໂຕເງິນຂາຍນະ ອັນຜ່ອນໃຫ້ເຂົາ.
ເອີ ອັນນ່າ ຢອດໝູໄວ້ຂາຍ
ຢອດໝູໄວ້ໃຫ້ເຂົາເນາະ.
ຂາຍດີເດ້ ອາກາດຮ້ອນ ເດືອນໜ້າແມ່ນ ຂາຍດີ ໝວຍ ນ້ຳໂຄກແດ່ ນ້ຳເປັບຊີແດ່ ຂາຍຢູ່ໜ້າເຮືອນ. ນ້ຳອ້ອຍປັ່ນແດ່ ກາເຟນົມເຢັນກໍຫັດເຮັດແຊບ
ໆ. ບໍ່ມີຮ້ານ ມັນບໍ່ເປັນຕາກາເຟນົມ ເຂົາຕ້ອງມີຕັ້ງຮ້ານແບບງາມໆ ແລ້ວເຂົາຈຶ່ງແວະ ມັນບໍ່ແມ່ນເດັກນ້ອຍກິນ ມີແຕ່ຜູ້ໃຫຍ່.
ເນາະ.
ເອີ ບໍ່ແມ່ນຊິວ່າເຮົາຊິໄປເຮັດໃສ່ກະຕຸກຄືແຕ່ກີ້ ມັນບໍ່ໄດ້ ເຮົາຕ້ອງເຮັດເປັນຮ້ານຄັກໆ.
ເຂົາບໍ່ກິນເນາະ.
ເອີ ເຂົາບໍ່ກິນ ຄັນນ້ຳອ້ອຍຍັງວ່າເຮົາເອົາຄັນຮົ່ມ.
ຂໍອະນຸຍາດເດີພີ່ນ້ອງ ເຢັນເລີຍ ຢາກນອນ.
ນອນໃນແມ່ຂ້ອຍໄປຢູ່ເທິງຫົວບາດນີ້ ໂອ້ ນັ່ງງ່ອຍໆ.
ເອົາລາໄປກ່ອນເດີ ຄລິບນີ້ເດີ
ພີ່ນ້ອງເດີ ພີ່ນ້ອງ
ຈ້າ ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ ທຳນີ້ກໍໄດ້ຄລິບເນາະພີ່ນ້ອງ.